ว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่วัดจัดสร้างนะครับ แล้วก็สร้างออกมาใน วาระพิเศษนะครับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู เหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นฉลองสมณศักดิ์รุ่นสองนะครับ รุ่นร้อยปีฟ้าประทานนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่วัดจัดสร้างนะครับ แล้วก็สร้างออกมาใน วาระพิเศษนะครับ ก็คือวาระที่หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ รุ่นนี้นะครับ ทรงเป็นทรงเสมานะครับ ทรงเดียวกับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีหลวงพ่อพัฒน์นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ จะมีตัวหนังสือนะครับ พระราชมงคลวชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ ตรงในเหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนคุยพื้นนะครับ ด้านด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรอยเสี้ยนนะครับ อยู่ตรงกลางเหรียญเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น โค้ดพัดยศนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเลขรายการนะครับ อันนี้รอหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดจีนนะครับ แล้วก็เป็นเลข run number นะครับผม นี่ ตรงกลางนะครับก็จะมีพัดยศอยู่ตรงกลาง แล้วก็ เป็นชื่อรุ่นนะครับ เป็นรุ่นร้อยปีฟ้าประทานนะครับ แล้วก็ปั๊มอักขระ เป็นภาษาบาลีนะครับ พุทธสังมินะครับ นี่ สวยงามมากๆนะครับ นอกจากเนื้อนี้นะครับ ก็ยังมีเนื้ออื่นๆนะครับ นี่ใครชอบเข้มขลังนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ลงยานะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ เนื้อนวะนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ รายการที่เก้าก็คือเนื้อนวะโลหะนะครับ สวยงามมากๆครับ นี่ มีรายการอื่นๆนะครับ ที่เป็นลงยานะครับ นี่สวยงามมากๆครับ ต้องบอกว่าวาระดีนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นวัดจัดสร้างนะครับ เงินเข้าวัดล้วนๆเลยนะครับผม นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีเหรียญที่เป็นเหรียญซาตินนะครับ สวยๆมากๆเลยนะครับ นี่ อันนี้นะครับยังเป็นเหรียญเอาไว้ลุ้นนะครับ ยังเป็นซีลเดิมอยู่ในกล่อง จากวัดนะครับ ใครสนใจผมยังพอมีให้แบ่งปันนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ